โอเคค่ะ ทุกคนคะจะกลับอยู่แล้วเชียวนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราไปยืนกันอยู่บนสะพาน นะคะ ตอนที่ออกมาจากวัดสาวิหารนะคะ แล้วกี้ก็ชี้ให้ทุกคนได้ดูว่าคลองเนี่ยมันเชื่อมถึงกันหมดเลยนะคะ ทีนี้ ในเมื่อมาแถวๆโซนนี้แล้วเนี่ยมันต้องมาให้ครบ นะคะ ทุกคนจำได้ไหมคะ รอบที่แล้วเนี่ยเราไปยืนอยู่บนสะพานนั้น สะพานเหล็กอันนั้นเห็นไหมคะ สะพานเหล็กอันนั้นนะคะ แล้วตึกเหลืองๆอันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นร่องรอยเก่าของป้อมมหาชัย แล้ว จุดนั้นนะคะ พอเราเลยไปเนี่ยเลี้ยวไปทางด้านซ้ายขวามือเนี่ยมันจะเป็นคลองบางขวด ที่จะไปวัดสาวิหารเมื่อสักครู่นี้ที่เราไปยืนกันมาจำได้ไหม ส่วนอ้อมตรงนั้นไปเนี่ยมันจะเลาะเกาะเมืองไปเขาเรียกว่าแนวคลองเมือง นะคะ มันจะไปผ่านตรงวัด ตรงสะพานที่จะข้ามไปวัดแม่นางปื้ม วัดแม่นางปื้มกับวัดสาวิหารน่ะ มันจะมีคลองบางขวดกั้นกันอีกนะ ทุกคนนึกภาพออกไหมเพราะว่าจากวัดแม่นางปื้มเนี่ยมาอีกนิดเดียวมันถึงวัดสาวิหารแต่มันจะมีสะพานข้ามคลองตรงนั้นอยู่ คือเดี๋ยวถ้าทุกคนดูคลิปเมื่อกี้แล้วมาดูคลิปนี้จะเข้าใจ สาเหตุที่กี้ต้องมาตรงนี้เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นวัดมณฑป นี่คือวัดมณฑปเห็นไหมคะ วัดมณฑปเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในส่วนของเกาะลอยนะคะ บนนี้ก็จะมีวัดมณฑป วัดข้าวสารดำวัดแค วัดงูนะคะกี้พูดชื่อไม่หมดแน่เลยอ่ะมันต้องมีวัดอีกหลายวัดนะคะ เพราะว่าแผนที่ที่ไปดูบนวังจันทร์มาเนี่ย มันทำให้กี้ตื่นตาตื่นใจมากเลยอ่ะ คือวัดบางวัดมันไม่มีแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้นี้ที่เราข้ามมาเมื่อสักครู่นี้อันนั้นอ่ะคือวังจันทร์เกษม ทุกคนเห็นไหมที่เขาขายของกันเยอะแยะเกลื่อนกลาดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่กี้บอกกับทุกคนไงว่าตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดหน้าวังจันทร์ นะคะ เช้าก็มีเย็นก็มีของกินเยอะมากนะคะ แล้วตรงบริเวณฝั่งกันนู้นฮะข้ามถนนไปเห็นที่เป็นเสมาตรงนั้นไหมคะ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นในส่วนของพระราชวังจันทร์เกษมนะคะ มาสร้างแบบสมบูรณ์เลยนะทุกวันนี้ในยุคของรัชกาลที่ 4 ท่าน เมื่อก่อนตอน 2310 เนี่ยวังจันทร์เนี่ยพังราบเลยนะคะ เพราะว่าเราเสียกรุงใช่ไหมแล้วมีการบูรณะขึ้นมาใหม่ในยุคของรัชกาลที่ 4 กี้พูดเรื่องนี้ไปแล้ว ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันว่า คือสาเหตุที่ต้องมาตรงนี้เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดสำคัญนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรามายืนอยู่ตรงบริเวณวัดมณฑปแห่งนี้นะคะ ทุกคนนะคะวัดมณฑปแห่งนี้เนี่ยเราข้ามมาจากฝั่งทางด้านเกาะของเกาะเมืองมาแล้วถูกไหมคะ ข้ามเรือมาปุ๊บถ้าเกิดว่าเราข้าม เลี้ยวไปทางด้านเกาะเมืองอ้อมไปขึ้นไปทางด้านฝั่งทางด้านทิศใต้เนี่ย มันจะเป็นแนวคลองคูขื่อหน้าทั้งหมดเลย นึกภาพออกใช่ไหมคะมันจะไปผ่านโรงเรียนต่อเรือต่อเรือเนี่ยจะอยู่ตรงหัวมุมของเกาะลอยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยพอข้ามไปปุ๊บเนี่ยตรงนั้นน่ะมันจะเป็นในส่วนของแม่น้ำป่าสักนะคะ มันจะ ไปผ่านวัดพิชัย ผ่านโรงแรมกรุงศรีริเวอร์นะคะ แล้วก็เลี้ยวอ้อมเกาะไปทางด้านทิศใต้นะคะ ไปผ่าน วัดพนัญเชิงวัดพนัญเชิงจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะตรงนั้นก็จะมีป้อมเพชรทุกคนจำได้ไหมแล้วถ้าเกิดเลี้ยวขวาสุดออกไปเลยเนี่ยมันจะเป็นวัดบางกระจะตรงนั้นจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่โอบล้อมในส่วนของเกาะกรุงศรีอยุธยาทางด้านทิศใต้จะไปผ่านวัดพุทธไทยสวรรค์ออกวัดสนามชัยออกวัดชัยวัฒนารามทางด้านเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกของเกาะกรุงศรีอยุธยาของเราผ่านวัดกษัตริย์ตาผ่านวัดธรรมารามผ่านวัดท่ากาล้องเลี้ยวออกไปนู่นเลยนะคะออกไปผ่านตรงไอ้กองทหารช่างอะไรต่างๆตรงเจดีย์สุริโยไทย ใช่ไหมอันนั้นคือแม่น้ำใหญ่แล้วนะคะแม่น้ำธรรมชาติทีนี้ในส่วนของแม่น้ำลพบุรีเนี่ยเราได้ยินกันมามากเลยนะคะว่าแม่น้ำลพบุรีเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่อยู่ในพระราชพงศาวดารของกรุงศรีอยุธยาเรานะคะและที่สำคัญเนี่ยในส่วนของพระราชวังหลวงพระราชวังโบราณอยุธยาเราเนี่ยทางด้านทิศเหนือเนี่ยมันจะมีแม่น้ำลพบุรีอยู่ตรงแถวแถวท่าวาสุกรีท่าเสด็จตรงพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์ประตูไตรภพชลวานอุทกนะคะข้ามสะพานไปจะเป็นวัดหน้าพระเมรุวัดหัสดาวาสวัดเชิงท่านะคะตรงนั้นตอกย้ำนะคะว่าตรงนั้นเป็นแม่น้ำลพบุรีอย่างแน่นอนเสร็จแล้วมันจะถูกขั้นนะคะด้วยคลองสระบัวนะคะคลองปลาหมอคลองนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะตะแป๊ะไก่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาผ่านในส่วนของตัวที่เป็นคลองเมืองนะคะที่มันเลาะเกาะเมืองมาตอนนี้กี้เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าคลองเมืองเดี๋ยวกี้จะมาบอกว่าเพราะอะไรเพราะกี้ไปเจอหลักฐานสำคัญบางอย่างว่าตรงนี้มันมีการขุดจริงๆนะคะมันมีรูปภาพเก่าๆนะคะในแผนที่ในรูปแบบต่างๆที่เป็นข้อมูลสำคัญของอยุธยาเรานะคะทุกคนคะจุดสำคัญเลยวันนี้ที่เราข้ามมาตรงนี้คือ เส้นที่จะข้ามไปสู่แม่น้ำลพบุรี นั่นคือตรงนี้ค่ะทุกคนนี่ แต่สาเหตุที่กี้ไม่เดินไปเพราะว่าบอกตรงนะคะว่ากี้ไม่มีปัญญาจะวิ่งหนีหมาแล้วเหนื่อยมาก <laughs> ไปทุกที่หนีหมาทุกที่ไม่ไหวนะคะทุกคนคืออย่างนี้ค่ะทุกคนตรงนี้เป็นเกาะลอยนึกภาพออกใช่ไหมเกาะลอยตรงนี้นะคะเป็นคลองคูขื่อหน้าที่ขุดในสมัยสมเด็จพระมหาธรรมราชานะคะท่านขุดนะคะตอนที่สร้างวังจันทร์แล้วท่านก็ขุดคลองคูขื่อหน้าเพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าไม่ขุดเนี่ยมันจะไม่มีตัวชะลอเวลาที่ข้าศึกเข้ามาเนี่ยประชิดกรุงเลยนะคะต้องมีการทำในส่วนของทำนบเอ่ยคลองเอ่ยเพื่อชะลอไม่ให้ข้าศึกเข้ามาใกล้ชิดกับพระนครได้อย่างง่ายและที่สำคัญพระนเรศวรท่านประทับที่นี่ ท่านเป็นวังหน้าพระองค์แรกที่ประทับที่นี่เพราะวังจันทร์เนี่ยสมัยก่อนเคยสร้างอยู่ที่พิษณุโลกแล้วพระมหาธรรมราชาท่านทรงมาสร้างใหม่ที่กรุงศรีอยุธยาให้พระนเรศวรหลังจากนั้นก็มีพระมหากษัตริย์หลายๆพระองค์ประทับอยู่ต่อเนื่องกันมายาวนานนะคะหลายหลายพระองค์ทีเดียวเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะตรงนี้คือจุดที่จะอ้อมไปสู่ในส่วนของแม่น้ำลพบุรีทุกคน เห็นนิ้วกี้ไหม นั่นแหละค่ะถ่ายรูปก่อน แบตก็จะหมดเนี่ยค่ะ ตรงนี้นะคะ แต่เมื่อกี้นิกกี้ถามคุณป้านะคะ แล้วก็คุยกับหลายๆคนละที่เขาอยู่ในพื้นที่แล้วก็เพื่อนๆเรารุ่นพี่รุ่นน้องอะไรก็ว่าไปก็บอกว่ากี้ ถ้ามึงออกไปจากตรงนี้ได้นะ ทางมันอาจจะตันแล้วและที่สำคัญถ้ามันไปเจอกับแม่น้ำใหญ่ มันจะต้องเป็นเรือแบบใหญ่ๆเรือเล็กๆมึงอาจจะจมลงในน้ำได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งกี้ก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าออกไปจากเส้นนี้แล้วเนี่ยอ้อมเกาะลอยขึ้นไปทางนี้นะคะ ที่เขาบอกว่าไปสู่แม่น้ำลพบุรีเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าเราจะไปเจออะไร กี้ถึงบอกทุกคนไงว่า ขอกี้ไปทางเลียบก่อนดีกว่า คือไปทางเลียบเนี่ยอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าโอเค มันไม่เจอทางตันอะเจอทางตันเราก็กลับได้นะคะ งานนี้มันเป็นงานหินจริงๆนะคะ20 ปีกับแผนที่ที่ 20 ปีก่อน <laughs> กับการที่มาตามหาข้อมูลในปี 2565 เนี่ย โอ้โหบางทีกี้ในใจว่ากี้มึงหาเรื่องปะวะเนี่ย <laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นคำมั่นสัญญาที่เรา รับปากแล้วก็สัญญาต่อกันนะคะ และกี้ก็อยากรู้ด้วยว่าปัจจุบันนี้ไอ้แม่น้ำสายสำคัญแห่งนี้ที่สมัยก่อน มันมีการเชื่อมโยงกันนะคะ เป็นการติดต่อกันทางคมนาคม ระหว่างละโวกับกรุงศรีเราเนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นเส้นทางการค้าการเดินทางต่างๆ มันเป็นแม่น้ำสายสั้นๆก็จริง แต่มันเป็นกระแสเลือดที่มีความสำคัญเส้นหนึ่งของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาของเรา ดังนั้น ก็อยากจะรู้อะในฐานะของคนที่ลงมาดูเรื่องประวัติศาสตร์กี้คิดว่ากี้ควรจะต้องหาข้อมูลตรงนี้นะคะ แล้วเจอกันค่ะทุกคนในตอนที่ 4 นะคะสำหรับการตามรอยแม่น้ำลพบุรีอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยกี้จะยังรวมทุก part เนี่ยเข้าอยู่ในโหมดของวัดสามวิหารวัดมณฑปเกาะลอยอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าตอนที่ 4 จริง ๆ เรายังไม่เริ่มต้น เราเจอกันค่ะทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการติดตามค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ